เฮานี่ยังบ่ทันกินแม่ สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกท่านนะฮะ ว้าย มันข้าวงันหรือข้าวกลางอันนี้ บ่ ข้าวงันได้นี่นะ ข้าวงันคือมาอยู่โคกวะ คันฝนบ่ตกมานี่เรียบร้อย ตายจอดมาบ บ่เหลือ บ่ได้กิน เออ ยายเงิงก็ลงเกี่ยวมื้อนี้เนาะ <coughs> ออกพรรษา จะโดนรื้อ จากทางเที่ยวแปนๆ ก็กลายเป็น เฮ้ย หลังจากที่เผางัวออกลูกแล้ว ตอนแรกว่าสิลงมาเกี่ยวข้าวกับมีอิหยังนะ ฮอยหยังวะ ฮอยหมานอน เอ้ย สุกแล้วอันนี้ก็ได้ ป้า ทิ้งโทพี่น้อง สุกเบิดแล้ว หากได้หญ้ากระดกกระเดี่ยแท้ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน หยุด หยุดกับคนทุกข์คนยาก คนลำบากลำบน กินแล้วก็ขี้บ่มีความหมาย ข้าวงานพายุเทิงอยู่โนน ฮะ ฮะ พูดสิ พูดมา มีอะไร หือ
ลงมาทอน จะจ่ายเงินนะ
โอ้ย บ่สู ยามกินคือมาหลายแต่คนน่ะบ่ ยามสแต็กนั่น หือ บัดให้คนบ่เคยมากินน่ะมาเกี่ยวก่อน ป้าว่ากับสามี ต้องยกคะแนนให้นางเต็ม 10 10 10 คะแนนนี่นะ ยามสแต็กบ่เคยได้มาแดก บัดพวกมาแดกอยู่คู่มื้อ เอ้ย บ่แม่น <coughs> บัดพวกมาแดกอยู่คู่มื้อ ผัดคืออันบ่มาใกล้วะ หือ เดี๋ยวผัดสิว่า เออ พูดไม่เพราะ เป็นตาซัง เว้าบ่ม่วน บ่าวบอยนะ ว่าซั่น เดี๋ยวสิบอกเด้อ สิบอกไว้เป็นวลี เป็นวลีเด็ดไว้เลย ถึงฉันจะพูดกับใครไม่เพราะ ฉันอาจจะพูดไม่เพราะ แต่ว่าฉันไม่เคยดึงใครลงนรกนะ เข้าใจบ่นี่ ถึงสิเว้าบ่ม่วน ก็บ่เคยว่าสิไปดึงไผลงนรกจักเทื่อเด้ มีแต่ส่งเสริมมัน ผลักดันมัน ให้มันมีกินมีใช้ อะ ว่ากูทวงบุญคุณอีกติ บ่ได้ทวง ว่าให้คิด คนเฮามันต้องมีจิตสำนึกแม่นบ่ มันคืออะไรนี่ คืออะไร
หญ้าลาจ้า
อ้าว กระเทย
พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ไม่ค่อยสบายดีเท่าไหร่ หญ้าเยอะ
น้องมอส น้องเยี่ยม
สบายดีปะลุง
เอ้ย ทรงผมน้องมอสนี่
นมัสการจ้า
ไผอันนั้นนะ ไผ ไอ้แมนบ่ ไอ้แมน ทรงนี่นะ กูเบิ่ง หั่นแหละพี่น้อง ถึงว่าเฮาสิปากร้าย แต่เฮาก็บ่เคยดึงไผลงนรกเด้ อ่ะ ฉันร้าย ฉันก็ร้ายเรื่องจริงเนาะ ยามสแต็กเลยหุ่มผึกๆ หือ ยามเวียกละอืด
มันแซ่บพี่น้องเอ้ย
นางสิทธิ์ผม
พี่น้อง หมูพี่น้อง
ว่าเลยค่ะ หัวหน้าเอ้ย เขาบ่ทันได้มาค่ะ
มันสมควรแล้วว่า อย่าให้กูต้องขึ้นนะ ห้วย
เห็นมันลงยากนะคะ
7 โมงครึ่ง พอแฮงสิมาตอนไหน สิมา 10 โมงบ่ หืม มาแล้วค่าแรงอยากได้เต็ม กูจ่ายเครื่องแรงผัดมาเถียงเอานำกูทหาร ห้วย
พี่น้อง ไผมาเสือกหา 20 บาทพี่น้อง
จบ แม่นความมัน
20 บาทนะจ๊ะ
คืนหนึ่งมาจ้า
ฮะ
มันมาค่ำในคืนหนึ่งบ่
อ้าว จะมาข่าวให้ 2 ทุ่ม
บ่ต้องอันนั้นดอก บ่ต้องมัดดอก บ่ต้องมัด
บ่ให้มัดบ่
เกี่ยวพร้อมเลยบ่
บ่เฮ็ดเป็นกำบ่
ได้ ได้จ้ะ
บ่ วางลง วางลงบางๆ น่ะนะ มันแห้งอยู่ดอก โอ้ย
โอ้ย
ย้อนหมาชั้นต่ำมึงนี่แหละ หมากูจั่งตายนั่น
อ่ะ ตายเลย
กับบักช้างหั่นน่ะ กะญาติหมามึงนี่แหละ หมาหีโปนี่นะ สิว่าแนวใดซะ เบิ่งดูนั่น พู้น
โพดเด้อพี่น้องนะ เออ
โพดอีหลี โอ้ย บ่าวแมน ตื่นแล้วเนาะ อ๋อ ตื่นแต่เหิงว่าซั่น วางโลด วางเอา วางอันบางๆ อย่าวางหนาได๋ เฮาก็เฮ็ดกำ สองกำ สามกำ วางไปนั่น
เฮ้ย เลือกหญ้าเลยเด้อนี่ ลุงเยี่ยมมานี่ อีจ่อยสู้เลือกหญ้าเด้อ
สายจ่อยเลยนะ
ออกได้เด้อ
จ่อยเลือก
เด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งผัวหน้าหน้าอีจ่อยมีแต่หญ้า ถ้าอย่างมันเลือก
มากบ่าวโมกับ หรือบ่าวแมนก็บ่าวโมบ่
ไป ไปจ่อยนี่
โอ้ย จะเอาผู้กันเกาหลีเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
เอาแต่เจ้าหั่นแหละ
บ่ บ่ บ่จ้ะ เอาจ่อยจะเอาข่อยพี่น้องเอ้ย
ไผสิไปเผาน้องงัวเนาะ ขี้คร้านเด้
เอามาสิเผาให้
ได้แล้ว ตัวเถิก
โอ้ย ไม่ตัวเถิก
เอามาคุณ
โอ้ย ได้หมดเถิกพัด โอ้ย ค่อยเด้อ โอ้ย จะเป็นจะพอซะก่อน
ดีใจที่สุดแล้วเนาะ คันได้เถิกเนาะ บ่ งัวแม่น่ะซังมันหาเลาะเซิง ซังเวลาอันตัวผู้ไล่เซิงมันน่ะ ซัง บ่ งัวเถิกสิผูกไว้ เป็นตาซัง นี่คือหมาอีจ่อยนี่ มาหาเลาะเซิงอันดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่ได้หลับได้นอน เออ จั่งมาเห่าแย่งกันอึกกระทึก สุดท้ายมากัดกัน อ้าว ก็หมาหีโปตัวนี้น่ะ หมาชั้นต่ำนี่ โอ้ กัดกันแล้วก็เหงาแล้วก็ตายเลยพู้น
สาวจ่อยมาเนี่ย ยาคุมให้มันกินได้เถอะนะ
แม่นแม่นแม่น
จ่อยมันก็ตอบไปก่อน มันก็อยากมีแฮงคือกัน
มันก็มีแฮงได้คือกัน หากบ่มีลูก
ก็อยากคือกันพี่น้องนะ มีแฮงคือกันนั่นแหละ
คือบอกว่าอันขังไว้อยู่ในเฮือน
เกี่ยวข้าววันแรกพี่น้อง
โอ้ย เดี๋ยวเขาว่าขังในเฮือนดอก แต่เจ้าของแม่นมาด่าซ้ำอยู่จ้า
บ่ อีเดือนสายกินน่ะ คือสิบ่ทันโผล่ หือ บักขวัญสายซนน่ะ ก็ยังบ่ทันมา
นี่เสียงรถมาแล้ว ขวัญสายซนน่ะ
โอ้ย วันเสาร์พี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์ บ่ได้ประกาศ ก็ของบอกอยู่ว่ามื้อใดแดดน่ะสิเกี่ยว สิประกาศหาสิแตกหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ ยามกินคือบ่เห็นต้องประกาศ สูมากินเด้อ เว้นว่าสิต้องประกาศ ตาคอนคือบ่ใส่หมวกลงมาวะ ขวัญ มันคือบ่เที่ยงพู้นจั่งมา หือ
ซ้ำเช้า ซ้ำเช้าอะไร เมียมาอ่างๆ ซ้ำเช้าก็ไผ
<laughs> เมียมาอ่างลาง
ว่านะ ซ้ำเช้าไปเลยนะ ต่อขาต่อแข้งไปเลยนะ ใช้ต่อขาต่อแข้งไปแล้ว นี่ครับแล้ว
ว่าม่านเนี่ยเขาบ่ให้ต่อขาต่อแข้ง
อ้าว ต่อแต่ว่า
บ้าจะผ่านจุดนั้นมาเหรอ
แม่นกูแม่น
บ่แล้ว
บ่เคยผ่านมือผู้หญิง ผ่านแต่มือตัวเอง
ต้องใช้อยู่มะม่วงเนี่ยมาผ่านอยู่
ผ่านแต่มือเขาจ้อย
ผ่านอยู่มือเขาจ้อย
ว่าผ่านใส่ว่าไป
มึงดู คนอื่นบ่ฮ้อน โตผัดฮ้อน อันนี้ก็ได้
เออ โอ้ หาสลัดธรรมชาติ
บ่ได้ฮ้อนดอก เมื่อยเกี่ยวหญ้า
โอ้ย อีหน้องมึง
เบิ่งแน่ บ่เห็นเอากกเข่า ตอนแรกๆ ก็ยังไคแน่ เกี่ยวมาเกี่ยวมามีแต่หญ้า
เออ พอแล้วแตงโม หลักวางไป เฮ้ย สาครเกี่ยวเอาเบิดไปนี่ มายืนสี่นิ้วพี่น้อง
หญ้านี่เอาไว้ให้ข่อยเด้อ อย่าเหยียบลงเด้อ
ป้าว่าปง 2 กำ 3 กำก็พอ
นี่ฮะก็ได้ 3 กำหนึ่ง
ก็พอ อย่าให้กูต้องขึ้นนะ
ขึ้นมาเอาอยู่แล้วคุณว่าจ้า
น้อย เอาขึ้นไปนั่นก็ลงแหละ
เอา
เผือกน้อย เผือกน้อย โอ้ย คำบ่อยากมันก็สมควรแหละว่า รอเซิงคืนหนึ่งนะ จักสิแม่นจักโต โตผู้นะ โอ้ย โพดอะลีอะลอ
ถ้ามันอยู่แล้วมันหย่า คนมันบ่หย่าได้ คน
คนมันหย่าบ่ได้
โอ้
ควานนะ
แม่นลีโอ้ยควัน
แม่น โอ้ ถามไผบ่ได้ เอ้ย ถามตัวเองก็พอแล้ว
บ่ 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 คอยนี่ ใกล้ก็บ่ได้ฮ้อน
โอเคพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวสิขึ้นไปเฝ้าน้องงัวต่อ บ่ได้ได้
ว่าสิได้กินน้องงัวบ่
โอ้ย กินผู้เดียวเด้อของหมัก
ถ้าก็มักคือกันจ้า
เอา
สู้ในหมวกนะจ๊ะ บ่าวขวัญน่ะมักน้องเมียพี่น้อง
โอ้ น้องเมียก็มีแต่ผู้ชาย ว้าย มาซ่างว่าแท้ หือ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเฝ้าน้องงัวต่อ
ต้นแห้งหมู